ครับ นี่โอ้โห เราประเราประกอบประกบข้างเรียบร้อย คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาที่ร้านชาบูหม่าล่าเปิดใหม่นะฮะชื่อว่าสู่ต้าเสียนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ที่มาบุญครองชั้นหกนะฮะเป็นร้านเปิดใหม่ครับซึ่งตอนนี้เปิดมาได้ประมาณสองเดือนนะฮะแต่ที่เราวันนี้เนี่ยถ่ายทำประมาณเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ
โคตรใหญ่ข้างใน
ก็ ข้างในนะฮะค่อนข้างจะกว้างขวางมากนะครับขณะที่เราเห็นจากหน้าร้านเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เฮ้ยเขามีแยกเป็นโต๊ะๆด้วยนะฮะ
มันเล็กมากๆเลยนะครับแต่พอเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนเขาปิดประมาณครึ่งฟลอร์เลยฮะแล้วก็ทำเป็นร้านอาหารจีน
ใหญ่มากอะทุกคนโห
สไตล์เหมือนเราเดินอยู่ในประเทศจีนเลยครับซึ่งจากที่ทุกคนเห็นนะฮะ
คือเดินเข้ามาคือลึกลึกเลยอะ
นี่เราเดินจากด้านหน้ามาเนี่ยค่อนข้างไกลมากนะครับยังไม่ถึงห้องที่เราจะไปกันเลยนะครับซึ่งในขณะที่เราเดินเนี่ย พนักงานนะครับก็จะมีการต้อนรับเราด้วยภาษาจีนนะฮะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าเขาต้อนรับเรายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในห้องกันครับ
ต้อนรับเป็นภาษาจีนด้วยนะฮะ โอเควันนี้มาห้อง V นะครับก็ เป็นห้องนี้เลยโอ้โห เดี๋ยวไปดูอาหารกัน
นี่นะครับพอเราขึ้นมาบนโต๊ะนี่เขาจะมีน้ำชาให้ด้วยนะมีน้ำชาแล้วก็นี่อันนี้เป็นเซตของเขาน่ารักมากอันนี้ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน วันนี้ก็จะเป็นหม้อนะครับ นี่โต๊ะหนึ่งนั่งได้ประมาณเท่าไหร่สองสี่หกแปดนั่งได้แปดคน อ่าบรรยากาศก็จะเป็นจีนๆแบบนี้นะครับ
ขอต้อนรับเหล่าองค์ชายองค์หญิง ใครจะเป็นองค์หญิง เข้าสู่ดินแดนมังกรสู่ต้าเสีย ไม่ไม่ขอเป็นตัวแทนแดนมังกรต้อนรับท่านด้วยน้ำชาจักรพรรดิเพื่ออวยพรให้ท่านมีสุขภาพดี และอายุยืนยาว
เชี่ยเชี่ย
ดีมากเสี่ยวเอ้ยบอกเลย อ๋อครับขอบคุณครับ
ต้องพูดจริงกับพี่ด้วยใช่ไหมฮะอ๋อเราเล่น ขอบคุณครับ
องค์หญิงครับน้ำชาครับ
เฮ้ยชาหอมมาก น้ำชาดีมากพี่ เฮ้ยอร่อย ชาดี ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทานวันเกิดของเจ้านายนะฮะ อาหารเนี่ยเราก็จะสั่งมาเป็นเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเมนูครับ
เซตหนึ่งเยอะป่ะครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเมนูเขา
หมายถึงว่า
อ๋อ
มันเยอะป่ะมัน
นี่คือน้ำซุปหม่าล่านะครับ นี่ราคา อ๋อ มันจะมีแบบหนึ่งช่องห้าร้อย สองช่องสามร้อย สามช่องสองร้อยสามสิบแปด
ไม่มีผักเลยใช่ไหมครับผักก็คือชุดแยก
อืม นี่คือเนื้อ โอ้ นี่เซตใหญ่ สองพันสี่
และผักคือแยกต่างหากใช่ไหมครับ
อันนี้คอมโบ
อ๋อ
อ๋อ มันจะเสิร์ฟมาแบบนี้เลยนี่นา นี่คือตัวพรีเมียมนะครับ มี ล็อบสเตอร์ ด้วย อันนี้เป็นเซตเนื้อ เนื้อวากิว อ๋อ อันนี้ โอ้ อันนี้มันเป็นเนื้อแบบ นี่นะฮะ อ่า อันนี้เป็นน้ำซุปอีกแบบหนึ่ง ฮ่องเต้เสด็จ
ระดับหนึ่งนะ หมดทีก็เกือบ
อ๋อ อันนี้เต้าหู้ นี่เป็นเส้น โอ้ย มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ององ
นี่เป็นชุดผัก
ก็พันกว่าบาทแล้วอ่ะ ใช่ใช่วากิว เอ สี่
อืม อันนี้ appetizer นะครับ อืม นี่ฮะ นี่ของหวานนะครับ นี่ก็จะมีพวกผลไม้อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไอติม ไอติมจะเป็นไฮเกนดาส นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนี่ย เป็นเหมือนขนม ทุเรียน ไข่ลาวานะครับ อ๋อ นี่มีให้เลือกหลายตัว ด้านล่างอันนี้เป็นน้ำแข็งใส แล้วก็อันนี้เป็นคุกกี้นะครับ อันนี้เป็นไอศกรีมทุเรียน ไอศกรีม มะม่วง แล้วก็ไอศกรีมมะพร้าว
วากิว เอ สี่
นี่เป็นของหวาน เอ๊ะ
combo set เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ นี่มี soft drink มีแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ มีแอลกอฮอล์
มีแหละแต่ราคาเอาเอาเอาเรื่อง
เฮ้ย มีไวน์ด้วยว่ะ โอ้โห แม่เจ้า ขวดละ หกพันสี่ร้อย จุกๆเลย น้ำซุปตัวนี้เราเลือกได้สามอย่างนะครับ โดยตัวผมเนี่ยก็เลือกเป็นซุปกระดูกหมู ซุปหม่าล่านะครับ แล้วก็เป็นซุปเล้งนะฮะ ซึ่งเราก็จะได้สามรสชาติ ในหนึ่งหม้อครับ ขอบคุณครับ อันนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวน้ำจิ้มนะครับ ที่เขาจะผสมมาให้เราเลยนะฮะ ถ้วยหนึ่งราคาประมาณ หกสิบ บาท มีเมล็ดงา มีพริก มีอะไรวะ กระเทียม ใช่ไหม มีผักชี แล้วก็มีตัวน้ำจิ้มหลักของเขา
เรื่องนี้ครับเรื่องนี้ครับ
นี่ ใส่ผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะครับ
หอมมากเลย
ฮะ ยังไงพี่
สั่งน้ำได้ไหม
หอม
หอมมาก
คือผ้าหอมมากเลย
ใช่เราหอมมากหอมมาก
เออว่ะหอมจริงด้วย สำหรับเนื้อร้านนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เนื้อบางๆนะฮะ เนื้อที่เขานำมาเสิร์ฟเนี่ย แต่ละชิ้นค่อนข้างหนาเลยนะครับ จานถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหมูคุโรบุตะนะฮะ ก็หั่นมาแบบสวยๆ ให้เราสามารถจิ้มทานได้ง่ายๆนะครับ จานนี้นะครับก็จะเป็นไส้เป็ดหิมะนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับไดไอซ์สวยๆเลยนะครับ สำหรับคนที่สั่งตัวเนื้อวากิวนะฮะ กับเนื้อริบอายนะครับ ทางพนักงานเนี่ยก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีฝั่งนึงนะครับ ก็จะเป็นเนื้อวากิวซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายของเรานะฮะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ก็จัดเป็นตัวเนื้อริบอายครับ จะบอกว่าสองตัวนี้อร่อยมากๆครับอันนี้คือเส้นมันหวานเนาะ ต้องต้ม สามถึงห้า นาที แล้วก็ต้มเลย
เดี๋ยวครับใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวค่อยรวมเอานะ
อือหือ แจ่มเลย
เห็นไหม
ไม่ได้กินเลยฮะน่าจะเผ็ด นะครับ
มี มีใครได้กินแล้วมั้งฮะ จะถามว่าเป็นไงบ้าง น้องสาวเป็นไง อร่อยไหม ดีไหมฮะ มี confirm ครับ confirm เอ้ย อยู่เป็นจริงๆเลยเด็กคนเนี้ย
ใช้ได้นะอร่อยนะ
อันนี้เป็นเนื้อกุ้งใช่ไหมครับพี่ อ่า ลงทั้งหมดสามน้ำเลยนะครับ
ชอบกินเจ้าหู้ เห็นยัง
นี่ปลากระพงขาวนะฮะ มาอีกที่หนึ่ง เนื้อแน่นๆเลยอ่ะ เนื้อแน่นๆ โห ชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ปลากระพงต้องเจออันนี้ จุ่ม
ไอเนี่ยดูยากสุดเลยถ้าสุกไม่สุกไม่รู้ ดูยากมาก
นี่คือเนื้อฮะ โอ้โห ในน้ำหม่าล่ามันมันไม่แสบปากเนาะ ก็กำลังดีเลย เนื้อนุ่มมาก อืม อันนี้หมูสามชั้นจ้า แล้วก็น้ำซุปกระดูกหมู อืม น้ำซุปกระดูกหมูหอมมาก อันนี้คือเล้งนะพี่ ว้าว อืม อ่า อันนี้อันนี้ต้มเล้ง อืม ดีงาม ผมสั่งสั่งน้ำมาสามอันดีหมดเลย อืม อืมน้ำหม่าล่านะฮะ อืม อันนี้ผักชีริ้วไส้เป็ดหิมะไอ้ขาวๆคืออะไรนะพี่
ลวกในน้ำเดือดประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ มาทานคู่พริกขั่วด้านบนเลยนะคะ
อ๋อคือเอาตะเกียบสอดอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
มันคืออะไรนะ
อันนี้คือตับ ตับหมูปะ น่าจะเป็นตับ ตับหมูแหละ อ่ะพี่เขาบอกว่าต้องอะไรนะอย่างนี้สอดเข้าไปปุ๊บ
อันนี้ไม่ใช่เนื้อใช่ไหม
อ๋อ ชึบ นะหัวเอาตะเกียบสอดปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ ชึบ อ่ะ จิ้มเล้งจิ้มเล้ง หลังจากที่ทานกันแล้วนะครับตอนนี้ที่ร้านก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับเราอีกนะฮะซึ่งพอดีวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้านายนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เราแบบไหนครับ ตอนนี้นะครับก็ทานอิ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะก็ยังไงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองมาทานหม่าล่าแบบจีนๆนะฮะก็มากันได้นะครับที่มาบุญครองชั้นหกนะฮะแล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อันนี้อะไรอะมด
สวัสดีครับ
เกมอะไรฮะ
หยุดเวลามังกร
อะไรอ่ะ ต่อยเหรอ
หากด
อ๋อ อ่านว่าหมัดหยุดนี่หว่า
ต้องหยุดให้ได้แปดแปดแปด
แปด แล้วน้องว่าทำได้แน่นอนเพราะเป็นเด็กอัจฉริยะ
จริง
มีเกมนี้ให้เล่นด้วย
เขาคือเอโดงาวะโคนัน อาชีระอัจฉริยะ
เอา
มันยังไม่ถึงแปดจุดไอ้นี่เลย
อ๋อ
ต้องเป็นแปดจุดแปดแปด
สี่ห้า หก เจ็ด
ก็
แปด ว้าย
เฮ้ยเกือบ
นี่เดี๋ยวดูน้องมด
มด
มอสน้องมอส
แล้ว
เด็ก วันเด็ก
เก่งมาก
น้ำมด
เออสู้
น้ำมดสู้สู้น้ำมดสู้สู้น้ำมดเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก เฮ้ยเกินแล้วเฮ้ย โอ้ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง